ไปขายใช่
เฮ็ดหลายๆมัน5,000
ไปขายใช่
ไปขายอยู่ตลาดใหญ่
เจ้าบ่
มัดเท่าไรเฮ็ดนะ
มัด5,000
5,000คือหลายแท้ล่ะ คล้ายๆแบบนี้บ่
จังเบิดไวเนาะ
มัดทางนั้นบ่สละเพิ่นเว้ามัดทางหัวพี่
แสงละมัดทั้งนี้
มันคือมัดทางหาง มันก็บ่แน่นเด้
บ่ได้อยู่
ได้อยู่บ่
เราเคยมัดแล้ว
โอ้ ก็รวมๆแบบนั้น คือบ่เอาเบิดละลายโลด
ยัง เพราะมันแดดแฮง
แม่มาแม่บ่ได้ขอเงินบ่ปูปลา หือ จะว่าเราเห็นคลิปอันเอื้อยมอบเงินให้ประจัก
เราคอ
เราเห็นบ่
เราก็บอกว่าบ่มี
โอ้ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสนวนสายลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อสนวนมานี่เนาะบังเอิญเห็นทางน้องปูปลาและก็ทางน้องเมย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ทีแรกทางสนวนก็ว่าสิเข้าไปทางพุ่นเนาะ สิไปรีวิวหมู่บ้าน แต่บ้านสาวโมมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยเห็นทางน้องเพิ่นจักเฮ็ดหยังเพิ่นพี่น้องเนาะข้างในนี่ละ เห็นเพิ่น เอาเครื่องปลูกเครื่องพังเพิ่นเนาะจักสิ ตกแต่งหรือว่าไปเฮ็ดหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นสิเอาไปขายบ่หรือว่าแนวใดเนาะ จังใดก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะเบิ่งคลิปสนวนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณา ก็คือว่าในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บรรยากาศลมหนาวเนาะ เสียงสาวนวลก็สิแปลกๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเนาะก็บ่ปกติ เจ็บคอพี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นเลยเนาะโดย โอ้โต เอาหัวจังไข่พี่น้องเอ้ย กองอยู่เนาะ โอ้ เฮ็ดหยังกินนั่นล่ะ
หนึ่งมัน
หนึ่งมัน สบายดีเด้อ
โดยสบายด
หนึ่งีมันมาแต่ไสนี่
วันนี้เอามาแต่รักสิบ
โอ้ โตน้องเมย์เฮ็ดหยังอันนี้ สิเฮ็ดหยังอันนี้
เราสิเอาไปขาย
ไปส่งตลาด
โดยสบายดี
สบายดีแหละ สิเอาหัวจังคายไปส่งตลาด ก็เริ่มเฮ็ดมื้อนี้บ่
ไปขายมื้ออื่น
ไปขายมื้ออื่น เอาคือว่าไปขายมื้ออื่นมันก็เหี่ยวแล้วล่ะ
เอาใส่น้ำไว้
โอ้มัดๆแล้วก็ซ้ำมันน้ำไว้
โดย
ซั่นบ่ ไปขายตลาดไสก็
ตลาดใหญ่
ตลาดหลักแปดพู้น
ตลาดสวรรค์ไช
โอ้ตลาดใหญ่
โดย
เป็นไดน้องปูปลา บ่ได้เข้าโรงเรียน หยุดบ่
โดยอาจารย์ผักให้ วันจันทร์ถึงไป
อาจารย์พักให้
พักอืมค่ะ
บุญหยังก็บุญธาตุอิงหัง เสียเงิน10,000 กีบค่าทางมา <laughs> เพิ่นโบกมือหยุดหยุดว่ะเอ้าคือให้หยุดเนาะบาด
เพิ่นเริ่มแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ 13
ก็เลยอันให้อันเบิ่งอันเจี้ยอันติดนั้น
คนน้อยเนาะ
คนน้อย
มื้อนี้วันที่หยังเกาะวะวันที่12
12
จะได้13ก็หลายแล้วบัด
มาดินนำเอ้ยมีมื้อนี้
โดย
เป็นได้รถรางปาปิเจ้าล่ะปุปลา สิได้รถเจ้าน่ะแปลงแล้วแหละ
โดย
โอ้เบิดเท่าใดหะ
200,000
เบิด200,000นั่นบ่ได้แพงปานใดเด้ซะ
โดย
ใส่กุญแจหั้นใด
โดย
เป็นทางบ่ต้าบ่เฮ็ดให้นะ เออถือว่า
บ่ตาเป็นแก้วไปให้
ถือว่าแกไปให้ซื่อๆ
โดย
โอ้แต่ว่าเป็นเงินเจ้า
เงินก็พ่อแม่เพิ่นฝากให้น้องเด้
เอาเพิ่นฝากมาอีกบ่ซะ
ฝากช่วยเอามาให้
โอ้ก็นึกว่าอัน ทางว่าต้าเพิ่นอันไปสอบให้ซะดอก
สนอนกินข้าวแล้วบ่
ยังแหล้วบ่ได้กินข้าวมาเลย
สนอนกิน
กินอันนั้นกินนมมันเด็กตาซอย
ต้มมีเนาะ
ต้มมี กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ สำบาย
แสบคอ
หือ
แสบคอ
เจ็บคอเป็นหวัดเป็นไอหัวลมออกแล้วบ่คือเก่าคือเดิมนะ
โดย
ผงคักอยู่เด้อนั่นล่ะเนาะ มันเป็นมันหยังอะนะมันต้นเก่าต้นเหื้อ
โดยมันต้นมันแดงๆถ้าแบบนี้กินบ่ได้แบบมันเป็นมันต้นขาว
เป็นหยังน่ะมันบ่พง
โดยมันนึ่งแล้วมันสิแข็ง แต่นี่คราวเดียวก็สุกแล้ว
บ่ เออรถเจ้าอันนั้นตากน่ะ ตากแดดไว้จั่งซั้นน่ะคือบ่เอาเข้ามาห่ม
จักหน่อย
จั่งมันไหม้นะร้อนเด้ร้อนเด้
อืม
<laughs> เพิ่นไปไสน่ะ ผู้เพิ่นซุกล้อไป ไปเวียกเพิ่นบ่ เป็นไรแม่เจ้าหลังจากที่ว่านั่นมื้อนึงมื้อเนิดก็บ่ได้มาใกล้เจ้าเลยบ่
ก็มาละเมื่อละ
อ้าว มาอีกแล้ว มาหยังอะน่ะ มาหยังอะน่ะ
มาซื่อๆ ก็มาเยี่ยมวาสนา อะไร
มันหยังอะน่ะ
เนาะ มันสิไทยก่อน
โอ้ มัดแม่ล่ะ มัดแม่
มาเข้ามาช่วย
มัดช่วยกัน มัดช่วยกัน
ใช่นะ
น้องปูปลา
ฮะ
น้องปูปลา
มาดินนำเจ้าบ่ ให้อีกผู้หนึ่งเด้จ้ะ เพิ่นไปใช่จ้ะ
มาเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกแล้วเจ้าเด้จ้ะ
ยังบ่ทันได้ไป
แม่มาแล้วก็แม่เมือบ่ปูปลา อันนี้ให้ลาวขายนี่ขายหั่นเด้อบัดนี้เด้อ บ่มีใช้เด้เจ้าบัดนี้ ตู้กับข้าวก็บ่มี ฮอดบางถ้วยพู้นแหล้ว
ไปขายได้
เวลามันหาพัน
ไปขาย
ไปขายอยู่ตลาดใหญ่
เจ้า
มัดเท่าไรเฮ็ดนะ
มัด 5,000
5,000 คือหลายแท้ล่ะ เคยขายแบบนี้บ่
จั่งเบิดไวเนาะ
บ่แล้วกำหนึ่ง ผู้เฮ็ดกำ 10 โลด
5,000
เคยขายส่ำนี้
ส่ำนี้เด้อ ส่ำนี้ 5,000 มันมา มันเป็นตัวสูงตัวน้อย
ขายช่วงใดอะนะ มัดแล้วนี่ก็ไปแล้วบ่
มัดทางนั้นบ่สละ เพิ่นเว้ามัดทางหัวพี้
ใส่มัดทางนี้
มันคือมัดทางหาง มันก็บ่แน่นเด้
บ่ได้
ได้อยู่บ่
เฮาเคยมัด
โอ้ ก็รวมๆ แบบนั้น คือบ่เอาเบิดละลายโลด
ยัง เพราะมันแดดแฮง ก็เฮ็ดแล้วมัดแล้ว แล้วก็เด็ดมะเขือไปขาย
เก็บมะเขือนำ มะเขือก็เป็นหมากหลายอยู่เนาะ
อย่างละเล็กอย่างละน้อย
เอา ทางน้องเมย์เพิ่นมัดอันหัวจังไคเตรียมไว้ขายพี่น้องเอ้ย
มะเขือก็สิเด็ดเอาไปเลาะขายแถวนี้
แถวบ้านเขาก็ได้ขายบ่
ได้ขาย
เฮ็ดถุงเท่าไหร่
ถุงละ 10,000 ได้ขายดี
สับกันล่ะ หัวน้อยหัวใหญ่สับกัน บ่แม่นสิว่ามีแต่หัวน้อยก็เอาหัวน้อย น้อยตัวใหญ่สับกัน งามอยู่ดอก เบิ่งนี่คือมันเสมออยู่
เฮาก็ยังสิตัด
มันบาดขาเฮาอยู่
หมดเลยนี่เฮาก็เลือดออก
เด้ของเฮาอยู่แต่ว่ามื้อเช้านี่
แม่มาแม่บ่ได้ขอเงินบ่ปูปลา
บ่
หือ
บ่
จะว่าเราเห็นคลิปอันเอื้อยมอบเงินให้ประจัก
เราขอ
เราเห็นบ่
โดยเราก็บอกว่าบ่มี
โอ้เปลงรถแล้ว
โดยก็สิเอาไว้นี่
ไม่ใส่แน่เนาะ เพอเราอยู่กับน้องเพิ่นสิ ฉุกเฉินเด้ซื้อหื้อซื้อยาทานัง เอาใช้ซะดอก
ไปนอนใช่แม่เจ้า
แม่น้องบ่
แม่เจ้า
นอนวันเก่า
แล้วไปนำผัวเก่าแล้ว
อืม
ผลสุดท้ายไปนำผัวเก่า
มีแต่คนไปเฮ็ดเวียกหมดเด้
หือ
มีแต่คนไปเฮ็ดเวียกหมด
ยังแต่เหลือซุมเจ้าสองคนนี้
โดย
เนาะ
น้อง
ไปสิเฮ็ดเวียก
ปะแล้วน้องไม้
หากเพิ่นมานอนที่บ่
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกพุ่นแหละ
แล้วนอนพุ่นเลย เดี๋ยวเจ้า รอตัดแล้วเนาะหัวสิไปขายเบิดแล้วจังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำหลัง
เพราะว่า บ่สิค่อยหาเฮาอัน ถ้าเฮาไปเฮ็ดเวียกก็ย้านมันบ่มีผู้คนหั้นนะ
แห้วตายหมด
ปลูกแล้วบ่สาน้องปูปลาเฮือนเจ้านะ อ่าน และ FC เพิ่นว่าปูปลาบ่แต่โดนแต่บ่เห็นลงมือเฮ็ดจักเทื่อว่ะ
ยังบ่ได้ไปซื้อเสียมจักเทื่อ
อ้าว
วันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นแหละ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อให้ FC เพิ่นเห็นเด้อ เพิ่นสิว่าโอ้ยเว้าซื่อๆปูปลาบ่เฮ็ดจักเทื่อว่ะ
หมัดใหญ่อีหลี เจ้าก็เอาซับตัวน้อย
เป็นขายเบิดไวเนาะเฮ็ดใหญ่ก็
งาน5,000 5,000 10มัดก็50
ก็ว่าได้บ่สิ
เมื่อน้องเมย์ไปขายหมัดละ5,000ให้ได้ขาย มันก็ได้ไป90
มัดใหญ่อยู่ได้อล่ะเอ้ย
งานผลก็ถูกต้องเนาะ
แม่นมันนั่นอันนั่นน้องเมย์เอ้ย เอาโต๊ะหามัดดีละเอ้ยมันสิแน่นกว่ายากระติ้วเจ้า มันยืดอันนี้นะ
ได้เพราะว่าให้มันลมๆเด้ เฮาใส่น้ำมันจะบ่หมาด
เป็นน้องคือไปหาทำงานโทรมาดิดนำอยู่บ่
โทรมาบางเทื่อก็เพิ่นบ่ได้โทร เพิ่นคาเวียกอยู่
เจ้านอนกับไผจ้ะ
นอนคนเดียว
นอนผู้เดียว
โดย
ให้แม่น้องมวยไปใช้ใช้สมอยอยู่
เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
เออ
มีคนนอนคนเดียวเฮ้ยบ่แม่นเด้อเนาะป่านอนกับน้อง
ค่ำมานี่เพิ่นมาบ่
แม่น
ໄປດອກເນາະ ເຮືອນໃກ້ກັນ ບໍ່ເປັນຕາຢ້ານປານໃດ.
ສາວຝົນກໍໄປເຮັດວຽກ.
ໄປເລີຍ.
ໄປແລ້ວ.
ໂອ້ ອາແມ່ລາວເອົາລູກບໍ່ ຊຸມື້ນີ້?
ແມ່ນ
ໂອ້ ຈັ່ງພໍບໍ່ເຫັນລາວລັອກກຸນແຈໄວ້.
ສະໝອຍຈະມີບໍ່?
ໄປເຮັດວຽກຕອນເຊົ້າບໍ່ລະ? ຕອນແລງມາ.
ແມ່ນໆ.
ເຮັດແຕ່ກາງເວັນ.
ປະມານ 5 ໂມງ.
ແລ້ວເຮັດງານຫຍັງ ສາວໂຮງງານ?
ກໍ່ສ້າງ.
ໂອ້ ງານກໍ່ສ້າງນຳຜົວ.
ເຫັນ ໄຟຮັບຈ້າງກໍ່ສ້າງ. ເຫັນແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເວົ້າເດ້ ເຮົາໄປຫຼິ້ນນຳແມ່ນ. ຫຼິ້ນນຳຕາຫຼວງ.
ມະເຂືອກໍເປັນໝາກຫຼາຍຊ້ຳເນາະ.
ພາກັນກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ປ້າ ມະເຂືອນ້ອງເມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນໝາກ. ໂອ້ ງາມດີນ້ອງເມເອີຍ ໂຕນີ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມະເຂືອເນາະ ເປັນໝາກ. ນ້ອງປູກເຄື່ອງຜັກນ້ອງເມ ນ້ອງປູປາມາຊ່ອຍມື້ນີ້ເນາະ.
ແຊບ.
ເອົາ ເອົາ ມັດຫຼາຍໆ ຈັ່ງໄດ້ຂາຍດີ. <laughs> ຢ່າໃຫ້ຫຼຸບເດີ. ບໍ່ຫຼຸບດອກເນາະ.
ບໍ່ຫຼຸບ.
ເຮົາປູກເອງ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົາຕໍ່.
ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາຊື້ຕໍ່ ແລ້ວເຮົາຊິຂາຍສອງມັດ 5,000 ເພິ່ນຊິຂາຍມັດ 5,000.
ຍາມຝົນຕົກມາອີກ.
ທາງທີ່ດີນະ ຂາຍເອງດີກວ່າລະເອີຍ.
ໄດ້ກຳໄລຫຼາຍກວ່າ ກຳໄລຍັງອີກວ່າ.
ບໍ່ ຊະເອື້ອຍເຫັນນັ້ນວ່າ ນີ້ໆ ພໍອັນແມ່ນ້ອງໝີນີ້ ລາວຂາຍກຳຊ່ຳນີ້ແຫຼະ 10,000 ລາວເຮັດ ແຕ່ເຈົ້າກຳ 5,000.
ຢູ່ຕະຫຼາດໃຫຍ່ເຂົາກໍຂາຍ 10,000 ກຳ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຂາຍ 5,000 ເຮົາຊິຂາຍດີກວ່າ.
ມັນຊິຂາຍດີແລ້ວເຮົາກໍໄປຊື້ເຂົາ.
ໂອ້ຍ ຂາຍດີແລ້ວວ່າເນາະ ແບບຂາຍຖືກເດ້.
ຫົວສີ
ເບິດໄວອີກແລ້ວ.
ມັນເປັນຫົວສີຂຽວເດ້ ເຂົາຊື້.
ແຕ່ມັນຍັງເປັນຂອງເຮົາເອງຕິເອື້ອຍ ມັນສະບາຍ.
ແຕ່ດຽວນີ້ເຂົາຫຸ້ມໃສ່ເດ້. ແລ້ວເຂົາກໍຮັບຊື້ຂາຍຕໍ່ ເຮົາກໍນັ່ງຂາຍເອງ ເສຍຄ່າຕະຫຼາດ 20 ປາຍພັນ. ເຮົາເຄີຍນັ່ງແລ້ວຢູ່ໂພນສິມນີ້ 5,000 ກີບເສຍ.
ບໍ່ ຊ່ຳນີ້ບໍ່? ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ອີງຕາມເຄື່ອງໜ້ອຍເຄື່ອງຫຼາຍ. ບາງເທື່ອເຮົາກໍໄປຂາຍນຳເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເສຍໃຫ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍ ເພາະວ່າເຄື່ອງເຮົາໜ້ອຍເດ້ເມື່ອກ່ອນ.
ยามเขียดเปื่อยยาม
เออยามเขียดมันเป็น
ยามผักหาขุดบ่
ขุดไปขาย
อันนี้แบบอันหั่นลาบหรือหั่นก้อย ต้ม
สาวนวลก็กินเขียดอยู่บ่
หือ
สาวนวลกินเขียดอยู่
บ่
เป็นหยัง
บ่อยาก
คือน้องเลย
เป็นหยัง
บ่ฮู้
บ่อยากบ่เจ้า
โดย
บ่ได้หา
มันมีไข่เด้จ้ะ
ฮะ
น้องเมย์อยาก
ไปหาใช่น่ะ
อึ่งน้องก็บ่
บ้าของแซ่บบัดบ่กิน
เอออึ่งเฮาก็บ่กิน
บ่
บ่กินอีก
ย้าน
เป็นหยังนะ
นั่นกะ
อันนี้เหรอ
อย่ามันฮ้อง
มันแบบได้น่ะ
ย้าน
มันฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างบ่
ถ้าก็ภาวะกบนะกิน
กบเฮาแฮ่งแล้วเฮาแฮ่งย้าน
บ่ โอ้
เฮามีแต่ขุดไปขายเฮาบ่ได้กินขุดมาแล้วไปขายซื้อไข่มาทอดหรือหมี่มาต้ม
อืม กบก็ย้าน
เบื่อ
เบื่อกบแล้ว
อึ่งก็ย้าน
เบื่ออึ่ง
เบื่ออึ่งเคยกินอึ่งบ่
เฮากินปลาข่อเฮาเบื่อนี่เฮาหากออก
อ้าพ่อพี่น้องเอ้ยทั้ง
พอลมออกมัน
ลมทั้งหนาวบาดนี้
เขียดหลายเดะแต่ว่า
เออ โอ้ยหัวลมออกแฮ่งบ่มีเขียดล่ะ
หา
ไผเว้า
ใช้เจ้าไปหาใช้
แถวบนนอกบนเก่าน้องพู้น
มันร้อนล่ะวะเขียดออก
อืม
มันร้อนเขียดจั่งออก
มันไปขุดยามหนาว บ่
เอ้าคือว่าซั้น
บ่รู้
สงสัยเคยไปก้านได้นี่เนาะ
ถ้าได้ 30 มัดโอ้ยยิงไปเปื่อยเลยเฮานี่
จั่งมัดเด้เนาะ
อันนี้เห็นบ่
ถ้า 30 มัดนี่ แม่นแต่บ่ฮอด
บ่ฮอดเจ้าเฮ็ดมัดใหญ่เด้
มีแต่ว่าตัด มาเพิ่มอีกจังฮอด
ตัดเพิ่มแน่เนาะเดี๋ยวเฮาสิซอยเนาะก็สิ
มันละ10,000 สามมัด25,000นี่
เฮาก็นั่นก่อนเด้ เด็ดมะเขือขายแถวนี้ก่อนพอได้ใช้น้ำมันรถ
อืม
ไปขายอยู่ตลาดใหญ่เด้ ไปเลาะขายก็ได้ มื้อนั้นเราไปขายถุง10,000หมดบาทเดียวเด้
อืมเขาป่นเขาเนียนเด้ล่ะ
ผักเลย เฮ็ดน้ำพริกเนาะ
อัน
เนียนที่หยังก็แซ่บพอกิน
มะเขือสีม่วงหั้นเด้เพิ่นกินกับอันลาบปลาเด้
ปลาลาบสิ
ปลาทอด
ไปมักกินปลาข่ออยู่
เจ้าบ่ปลูกถั่วแฮเนาะ
บ่ได้ปลูกปลูกเป็น
ขายคู่กันกับมันหัวชีไค
ถั่วกะ
พอได้กิน
เขาปลูก
พอได้
กินเองขาย
ไปแม่ผมโทรให้กิน
บ่เอาจั่งซี้
นี่ก็ผักบัวน้องเมย์พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ไปเบิ่งก่อน
เอารถตากแดดพอ
ใส่ซาเล้ง โอ้ยจะคือใส่หลาย
พริกหน้าฝนก็ยุบเลยเนาะ เอามาไว้ที่รถเจ้า
แม่น
เจ้าปลูกอ้อมเพื่อนเลยแบบนี้เนาะ
โดย
ได้จังมัดเด้ฮอดบ่10มัดน่ะ
ได้มา
กายเลย
นั่น
อ๋อได้บ่10ปลาย
โบไว้ก่อน
<laughs>
สาธุ ຂໍໃຫ້ໄດ້ຂາຍເຮັງໆ.
ຂາຍຢູ່ດອກ ຫາໄປແຕ່ເຊົ້າເດີ ຫາໄປຕະຫຼາດເຊົ້ານະ.
ແມ່ນ ໄປປະມານ ເພາະເຮົາຕື່ນແຕ່ 4 ໂມງ.
ປະມານຈັກໂມງ?
ອອກ 5 ໂມງໄປເລີຍ.
ຮອດຕະຫຼາດກໍ 6 ໂມງ.
ເພາະວ່າເຮົາໄປເຮົາຕ້ອງທັນບ່ອນນັ່ງເຂົາເດ້. ຢ້ານເຂົານັ່ງໝົດ.
ເຈັບແຂ້ວ.
ໜຶ້ງເອົາບໍ່ນະ?
ແມ່ນ.
ມີບໍ່ໜຶ້ງ?
ເອົາປາ.
ເອີ ໜຶ້ງໃສ່ ໜຶ້ງຢູ່ນອກພີ້ລະ.
ເຈົ້າເຮັດໃຫຍ່ແທ້.
<laughs> ຢາກໃຫ້ສ່ຽວຂາຍໝານໃຫ້ເນາະ. ເອົາ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມັດມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຂອງ ເຄື່ອງປູກເຄື່ອງຂາຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ຫົວນະລະເຫ່ຍແລ້ວຫະ.
ຜັກບົວເລີຍບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຜັກບົວ ຜັກບົວ.
ເກັບມາໃສ່ກັນຫະ.
ເຈັບຂາ.
ຕົວໃດໃບມັນກໍກວາດຖິ້ມແລ້ວກໍຈູດນ້ອງເມ.
ເພິ່ນວ່າ
ພຸ້ນນະ ເຕັມມາແລ້ວຫັ້ນໜ້າເຮືອນເຈົ້າ.
ໄວ້ມັນນະ ເຮົາຊິອັນນັ້ນເດ້ ເອົາໄວ້ອັນນັ້ນເດ້ ເຮົາປູກຜັກແລ້ວເຮົາອັນເອົາປົກໄວ້ນັ້ນເດ້.
ເຈົ້າກໍໄປກອງໄວ້ເປັນທີ່ເປັນທາງເດ້ ຈັ່ງບໍ່ເປື້ອນ.
ຕິດແຂ້ວ.
ຫື ໂຢ ຕິດແຂ້ວງາມແລ້ວອະ.
ແຂ້ວຕະຫຼາດ.
ຊ່າງຢາກເຮັດເນາະ ນ້ອງປູປາ.
ເຊົ້າແລ້ວ ຈັ່ງບໍ່ມີລົມເນາະ.
ແຂ້ວງາມກໍຕິດ
ມາແລ້ວກໍມີລົມ.
ກິນຍາກບໍ່? ເທົ່າໃດເຮັດແຂ້ວ? ຮະ?
ບໍ່ແພງ.
ຈັກແສນ?
ເພິ່ນເຮັດແຕ່ດົນແລ້ວ.
ຮະ?
ເພິ່ນເຮັດແຕ່ດົນແລ້ວ.
ເອີ ຈັກແສນ ພໍເອື້ອຍຊິໄດ້ໄປເຮັດນຳນີ້ ຖ້າມັນບໍ່ແພງນະ.
ຊ່ວງມີໂປບໍ່?
ມີໂປຣໂມຊັນອີກ. ໂອ້
ເຮັດເດ້.
ຕອນນີ້ຄືຊິບໍ່ມີໂປຣໂມຊັນເນາະ.
ໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ ແພງຊະ ເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວຊະ.
ໂປຣໂມຊັນ.
ໃຫ້ເຮັດແບບໃດນະ? ອາຍອີກວັນນີ້.
ແຕ່ແຂ້ວອັນນັ້ນເດ້ ເຮັດຄືແຂ້ວລັດເດ້.
ແຂ້ວຕາໜາມ.
ແຂ້ວແງ່ບໍ່? ແຂ້ວແງ່ບໍ່ ຈັ່ງເຮັດນະ?
ມັນບໍ່ອັນນັ້ນດອກ ແບບໂຊອັນຄວາມງາມຊື່ໆ.
ໂຊຄວາມງາມ.
ມັນລັດບໍ່ໄດ້ດອກ ຖ້າລັດຂັ້ນເປັນໝື່ນ ໝື່ນປາຍ.
ດັດຖາວອນ 500,000 ຖອກກ່ອນ 500,000.
ແບບຜ່ອນເອົານະ.
ຜ່ອນເອົາເດືອນລະ 350,000.
ໂອ້ ຈັກເບິດໄດ້ປູປານີ້.
ຖາມນີ້
ຄລີນິກບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄປຖາມຄລີນິກຜູ້ ກວ່າເຮົາອີກເດ້ສາວບວຍ.
ບໍ່ ມັນ
ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ມັນມີໃນເກມເດ້.
ນ້ອງຄິດເດ້ ນ້ອງວ່າດັດຖາວອນດີດອກ ນ້ອງວ່າ. ເພາະວ່າ
ດີຈັ່ງໃດ?
ແຟຊັ່ນ ແຟຊັ່ນກໍ 400,000.
ໂອ້ ຊິໄດ້ລົກແຂ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ຖາວອນນະລົກແຂ້ວໄດ໋.
ລົກ ນ້ອງຢ້ານ.
ບໍ່ຢ້ານສະໝອງສັກບໍ່? ເສັ້ນເອັນສັກດຶກໆ ດຶກໆ ເຮັດແນວໃດ?
ຊ່ວງນັ້ນເພິ່ນລົກແຂ້ວເດ້ ໂອ້ ຢ້ານ.
บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนาะ ไปลุก
ເອົາ ໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເຮັດມັດຫົວຈັ່ງໄຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ລົມກັບສາວບົວຕໍ່ເດີ. ເອົາ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ ສະບາຍດີລະ. ໂດຍ ເອົາ ມື້ນີ້ກໍມາເຫັນທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ກຳລັງເຮັດວຽກເຮັດງານ ຫຼືວ່າເອົາເຄື່ອງປູກເຄື່ອງຝັງເພິ່ນກຳລັງເຮັດຂາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍເຂົ້າມາແວະມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ແລະກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ທາງສາວນວນນີ້ເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.